สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร ตอนนี้คุณผู้ชมครับเข้าสู่ Scooter rama ในเบรกที่สอง
ครับผม
หลังจากที่เบรกแรกอาจารย์หนุ่มก็ได้คุยกับนักศึกษาสาวไปแล้วนะครับ
เฮ้ยหมอครับ
ซึ่งซึ่งอาจารย์หนุ่มไล่ผมออกมาไปคุยพี่เมย์ผมอิจฉามากเลยครับ
ผม ผมไม่ถนัดเลยนะหมอ ผมพยายามนะ
ครับ
เอาตัวเข้าแรกเลยนะครับทำงานนะครับ
โอเคครับอ่ะโอเคตอนนี้หลังจากพูดคุยกันไปแล้วตอนนี้เรามาสอบถามของหัวหน้ากลุ่มในส่วนของหัวหน้ากลุ่มดีกว่าว่าเป็นไงบ้างสวัสดีครับสวัสดี
นะ ครับ
สวัสดี
ครับแนะนำตัว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปราดครับ
ปราดนะครับแล้วก็
ผมก๊อปปี้ครับผม
ก๊อปปี้ นะครับ
นะ
ต้องบอกว่าสองคนนี้นี่คือผู้ริเริ่มก่อตั้งชื่อ
แกนนำแกนน
แกนนำ
อ่า
ชื่อกลุ่มเต็มเต็ม
อ่าชื่อกลุ่มก็คือศิลปากร Scooter Club ครับ
SU Scooter Club
อ่าเอสยู นี่ครับ
ำนะโลโก้
อ๋อโอเค
ใช้ใช้ชื่อเต็มครับ
อืมอืมอืมจริงๆแล้วก่อตั้งมากี่ปีแล้วครับสำหรับสกูตเตอร์
ใช่ครับ ตอนนี้ประมาณห้าห้าปีครับ
ศิลปากรสกูตเตอร์คลับ ห้าปี
ประมาณห้าปีครับ
คือคือต้องต้องเท้าความก่อนหมอ
ครับ
ตั้งแต่รุ่นเราเนี่ย
ครับใช้คำว่ารุ่นเรานี่แสดงว่าแก่นะจะหนุ่ม
ก็มี ตั้งแต่รุ่น
ยุคนครปฐม Scooter Club เนี่ย
โอ้ตั้งแต่รุ่นเรานะครับศิลปากรเนี่ยก็มีมีรถขี่อยู่แล้ว
ครับ อืม
ใช่
นะครับ แต่
แต่รู้แต่กระจัดกระจายนะ
ใช่แล้วยังไม่ได้แบบว่าชัดเจน
อืม อืม
นะครับ รวมถึงแก๊งแรมใหญ่ๆ ก็ยังเกิดที่นี่มาแล้วนะหมอ
โอ้ที่ที่ที่ดังๆที่กรุงเทพกันก็เริ่มต้นมาจากที่นี่
ใช่ครับเริ่มจากที่นี่ครับแต่นี่ก็คือเป็นอีก
อืม
generation หนึ่ง
ครับ
นะครับ ที่มีการรวมตัวกัน
อืม
นะครับให้ทำก่อนน้องน้องปาดเรียนคณะอะไรปีไหน
เรียนคณะวิทยาศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์ปีอะไรแล้วครับ
เรียนปริญญาโทแล้วครับ
ปริญญาโท
ตอนนี้ครับ
โอ้โห
อ๋อรุ่นเดอะรุ่นเดอะปอโทละ
ปอโท
เรียนละเอียดเรียนละเอียดแล้วก๊อปปี้ครับก๊อปปี้
ปอโท
ผมอยู่คณะเภสัชครับผม
เภสัชนะครับนี่บอกมีเสื้อกลาวด้วยเห็นไหม
เห็นไหม
คนเรียนหมอยังขี่พวกนี้ได้ผมเรียนสัตวแพทย์ผมยังขี่รถเวสป้าได้เลยจะหนุ่ม
เป็นผมผมก็ไม่อยากจบ
อ่ะฮะ
ว่าบรรยากาศดีขนาดนี้
มาเริ่มต้นมาแล้วก่อตั้งมาประมาณห้าปีเมื่อกี้ได้คุยกับพี่เมย์ไปพี่เมย์ก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยพวกรุ่นพี่ๆที่อยู่ศิลปากรยุคที่พี่เคยเห็นนะเขาก็ขี่รถพวกนี้กันมานะแต่ว่ารู้สึกว่า จะไปอยู่ทางด้านมัณฑนศิลป์ซะเยอะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มก้อนที่พอพอจะมีแหล่งซ่อมหรือว่าอะไรเราก็ไปรวมตัวแล้วก็ทำรถกันเองบ้าง
ใช่
มาถึงยุคเราเนี่ยวิวัฒนาการอินเทอร์เน็ตเริ่มมาแล้วคิดยังไงบ้างกับการนำรถพวกนี้มาขี่มาใช้จริงในมหาวิทยาลัยครับ
คือมันเป็นเสน่ห์อะครับรถเก่าพวกนี้เอาเรามาขี่เรามาใช้
ครับ ครับผม
ครับ มันก็ดูเข้าเข้ากับบรรยากาศ
เข้ากับบรรยากาศ
มหาลัย เพราะว่าดูแบบมันอยู่นอกเมืองอะครับ
อ่า อ่าอ่า
คือคือคือที่นี่มันมีวัฒนธรรมของ Scooter แบบฝังรากอะหมอ
ใช่ครับ
อืม
มันกลิ่นอายมันแรงอะฝังรากมาก
ครับ
คือคุณจะเรียน art หรือคุณจะเรียน sci อะไรอย่างเงี้ย
นี่ทางสายวิทยาศาสตร์ต้องถามก๊อปปี้ว่าเป็นไง
ใช่ ก็
อ๋อ
ความรู้สึก
ขี่กันหมดอะ
ผมคิดว่าผมชอบในความเป็นเวสป้าครับผมแบบ
ครับ
อืม
Scooter ก็คือ ผมผมคิดว่ามันใช้งานง่ายแล้วก็รูปทรงก็สวย
ครับ
ครับผม
อ
อืมื
ม
ถามนิดนึง ทุกวันนี้นะครับ ซ่อมบำรุงเนี่ย
อืม
หรือ modify อะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้อยากรู้มาก
คือถ้า
ทำกันเองไหมหรือทำที่ไหนกัน
พื้นฐาน ถ้าพื้นฐานการซ่อมบำรุงอะครับ ตอนนี้ก็พวกเราก็พยายาม
ทำกันเอง
เรียนรู้ แล้วก็ลองทำลองถูกลองผิดลองทำดูครับ
ครับ
แต่ว่าพูดถึงถ้าถ้าไปถึงการ modify ที่แบบขั้นสูงนะเราก็ต้องส่งให้ผู้ชำนาญการเขาทำดีกว่า
พึ่งช่าง
อ่า
อืม
นะเรียนนี้ป่ะ
จริงๆน้องน้องป่านเนี่ยเราเราเห็นตามกลุ่ม Scooter เนี่ยผมเจอหน้ากันบ่อยนะเห็นอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่มันยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันว่าเฮ้ยที่มาที่ไปทำไมถึงมาเล่นรถอยู่ในนี้นะ
คือครั้งแรกเนี่ยผมเข้าใจว่า
อ่า
ปาดมึงเป็นนักศึกษาหรือเป็นอาจารย์วะ <laughs> เฮ้ยทำไมมึง
อ๋อ เป็นปอโทเป็นปอโทอาจารย์หนุ่ม
มึงอยู่นานมาก
อ
มึงอยู่นานมาก
ืม อืม
แปดปีแล้ว
นะครับ แปดปีเรียนโคตรยากเลยยังทำได้เลยไอ้ซ่อมรถเล็กๆน้อยๆ
ครับผม อืมพูดพูดถึงพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรามาเท้าความกันหน่อยไอ้
ใช่ไหม
Scooter วันนี้อาจารย์หนุ่มเห็นคร่าวๆเนี่ยมีรุ่นอะไรบ้างอาจารย์หนุ่มหลับตาชี้หลับตาบอกเลย
พี เอ็กซ์
ครับ
นะครับมีทั้งตัวดิสไม่ดิสตัวดิสคือตัว
ครับ
เอฟ แอล นะครับมี
อ่า
เอส เอส
เอส เอส
เอส เอส ก็มีเอ่อซูเปอร์ก็มี
ครับ small frame
นะครับ small frame Sprint
อ่าสปินหัวเหลี่ยมสปินหัวกลมมีหมดเลย
ใช่รวมถึงของ
หกสี่
พี่เขาก็เป็นห้าแปด
อ่า
นะครับคันริมไป
โอ้ฟ้าว้าวสวย
ฝาเว้านะครับ
สวยเลยของพี่เมย์ของพี่เมย์
คืออีฉาเด็กยุคนี้ครับหมอ
ครับ
ไม่มีตังค์ซื้อ
อืมเราคิดยังไงบ้างณวันนี้เวสป้าออก New เวสป้ามา
อืม
รุ่นใหม่เราเราคิดไหมว่าวันหนึ่งจะขยับไปขี่ New เวสป้าบ้าง
ถ้ามีโอกาสอยากสัมผัสเหมือนกันครับ
อ่า
เพราะว่าเราเราอยากรู้ว่าเพราะเราขี่ตัวเก่าๆมาแล้วเนี่ยเราอยากรู้ว่าตัวใหม่ๆนะเขาเขาพัฒนาไปถึงขั้นไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ อืม
อาจจะเป็นผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องงบด้วยครับยังยังไม่มีเงินเดือนอะไรอย่างนี้ครับก็เลย
ถ้าวันหนึ่งถ้าเรียนจบไปแล้วมีเงินเดือนนี่อาจจะโดนเหมือนกัน
ก็น่าสนใจครับผม
ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่ารอดไม่น่า
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอด
รอดไม่น่ารอด
อืมโอเค
คิดอยู่
daily use น่าจะใช้ง่ายกว่า
อ่ะแล้วหนุ่มมาถึงคำถามยอดฮิต
ครับ
ถามมาหน่อยว่าที่เขาบอกกันว่าใครเรียนเป็นเด็กศิลป์เนี่ยถ้าขี่เวสป้าเนี่ยหญิงถึง
หญิงถึง
อืมเพราะว่าน้องๆเนี่ยที่จะมีแฟนหรือว่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าขี่เวสป้าเนี่ยหาแฟนง่ายกว่าขี่รถญี่ปุ่นนะจริงป่ะ
นะเหมือนเหมือนซื้อตั๋ว
เออมีใบผ่านแล้วอะไรเงี้ย
ซื้อตั๋ว มีใบผ่านแล้วอ่ะ
เออจริงป่ะจริงป่ะจะถามก่อน
ผมว่าเรื่องสาวๆต้องถามอาจารย์หนุ่มหรือเปล่าครับ
เอาโยนเลยโยนเลย
โอ้เฮ้ย
อ่ะแล้วปาดปาดว่าไงปาดว่าไง
โอ้ยบอกผมเนี่ยฝุ่นอยู่ครึ่งหลังครับ
อ
ฝุ่นอยู่ข้างหลัง
ืม
ขี่อยู่คนเดียวเลยนะครับ
ธรรมดาเขาบอกบอกไม่แห้งนี่บอกมีมีฝุ่นเยอะด้วย
นะอันนี้ผมว่าถ่อมตัวหมอ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเรื่องส่วนตัวกันไป
นะอืม
อ่ะโอเค อ่ะวันนี้เห็นอย่างนี้แล้วโอ้โหมากันเยอะแยะมากมายจริงๆแล้วพวกเราอ๋อแบ่งแยกกันหรือเปล่าว่าคณะไหนเป็นกลุ่มเป็นก๊วนหรือว่าอะไรหรือว่าเรารวมกันหมดครับ
เนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยแหละครับคือเราอาจจะมองว่าเป็นคณะอะไรเงี้ยขี่กันไปมองหน้า
ครับ ครับผม ขออนุญาตน้องป่าเสียงดังนิดนึงครับ
ขี่กันไปมองหน้ากันไปมองหน้ากันมา
ครับ ครับ
ชอบรถเหมือนกัน
มีเรื่อง
รวมกันดีกว่า
อ๋อรวมกันดีกว่า
อ่ารวมกันดีกว่า ภาษารถมันคุยง่ายกว่าภาษาภาษาเรียนนะครับ
อืม
นะครับ
ต่างคณะก็รวมกันได้ ขี่ด้วยกันได้ สนุกด้วยกันได้ครับ
คือคือต้องบอกหมอก่อนว่าในศิลปากรเนี่ยวิทยาเขตพระราชวังพระราชวังสนามจันทร์เนี่ย
ครับ
มีรถเกือบร้อยนะครับ
อืม
มีรถเกือบร้อยนะครับ
เยอะมากกว่าสมัยรุ่นเราที่เห็นเด็กๆขี่กันอีกนะ
ใช่ครับ แต่วันเนี้ยถามนิดนึงทำไมเขายังไม่มารวมกันทั้งหมด
เออก็อันนี้เท่าที่เท่าที่เราจะรู้จักแล้วก็คุยกันได้ครับบางที
อ๋
อืม
เขาก็
อ
อย่างอย่างพวกเรียน
บางคนก็เป็นแบบติสแบบว่าเอกเทศเอกเทศ
เขาอ่าเขางานอาจจะเยอะอ่านิดนึงอะไรเงี้ยครับเขาก็อาจจะ
อืม
อืม
รวมกัน
เอกเทศไม่ดีนะถ้าถามผมนะ
โอ้โห
ขี่ไปซ่อมคนเดียวเหนื่อย
โหพังทิ้ง
ถ้าอยู่รวมกลุ่มกันยังไงเวลาเข็นยังโทรเรียกกันได้เฮ้ยมาช่วยถีบรถ
ยังโทรได้ใช่ครับ
ค่อยๆดันหน่อย
ไปหน่อย ไปหาที่ซ่อมกันนะ
พังพังประจำพังประจำ
พังทิ้งไม่รู้จะเรียกใครเลยขี่คนเดียว
เออ แล้วคิดยังไงเมื่อเมื่อเวลามาขี่กันแล้วรวมกันเป็นสังคมเป็นหมู่คณะเป็นกลุ่มก้อนอย่างเงี้ยรู้สึกอบอุ่นรู้สึกยังไงบ้างกับสังคมการขี่เวสป้าครับถามก๊อปปี้เลยก๊อปปี้
อ่าครับอบอุ่น
ผมก็คิดว่าได้ได้รู้จักแบบน้องๆเพื่อนๆพี่ๆเพิ่มเยอะมากครับผม
ครับ
คือแต่ละคนก็สุดยอดทั้งนั้นนะครับแล้วก็แบบมีความบ้าอะไรเงี้ยเฮฮากันอะไรเงี้ยครับผมก็ผมคิดว่าได้มิตรภาพครับผมสำหรับผม
อ่าฮะ อืม อืม อ่ะเจ้าหนุ่มวันนี้ได้พูดคุยกับหัวหน้าแก๊งไปแล้วคร่าวๆ
นะแกนนำแกนนำ
แกนนำแกนนำเดี๋ยวไปดูกันว่าสมาชิกเขามีใครบ้างแล้วก็
ใช่
เฮ้ยแนวมีแนวคิดอะไรแปลกๆบ้างสำหรับช่วงสุดท้ายของ Scooter Rama ก่อนที่จะมืดวันนี้เรามากันต้องรอเขาเลิกเรียนด้วยนะ
ได้ครับ โอ้โห
โอ้โห
มีการบอกต้องรีบมานะ เดี๋ยวติดสอบโอ้โห
อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่ามีรถอะไรเด็ดๆให้เราดูกันในช่วงสุดท้ายของ Scooter Rama วันนี้มาบุกศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ครับ
ครับผม
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร